วันนี้เรากลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งแต่ว่าซื้อคนละแบบกันนะคะ เมื่อวานเราซื้อมันก็เป็นถั่วแดงอะค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็น คือเหมือนเหมือนแปลแล้วก็เป็นถั่วแดงผสมถั่วดำมั้งคะ เดี๋ยวลองชิมว่าอร่อยไหม อื้อฮือ อื้อฮือ คือแป้งหนาค่ะ แต่ว่าไส้ก็เยอะมาก แต่พริกกัดอะยังไม่ได้โดนไส้เลยอะ โดนแต่แป้ง เอาใหม่ โอ๊ยติดคออะ อืม ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นถั่วดำ ตรงนี้เป็นถั่วแดง อืม แต่เขาให้ไส้เยอะมากอะ แต่ขายขายดีมากๆบอกเลย นะ อืม ขายดีมาก อืม คนเข้าไม่ไม่หยุดเลยอะ อืม คือแป้งหนา ไส้เยอะเนี่ย ดูดู อันนี้หมูหยอง <laughs> ติดคอ อืม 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 ไม่รู้เขาดังอะไรนะ แต่ก็อร่อยดีนะ ถูกมาก อืม เขาขายถูกมากนะ เนี่ย ชิ้นละห้าหยวน ยี่สิบห้าบาท อืม ถ้ามีชานะ อื้อฮืออืม มีกาแฟเหลือตั้งแต่เมื่อเช้ายังกินไม่หมดเลยอะ เมื่อเช้าซื้อกาแฟจากตู้กด เสร็จแล้วเมื่อกี้ก็มาซื้อชาจี อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองแบบอื่น